Milli สุดปัง ประกาศวันขึ้นเวทีหลัก Coachella โปรโมทเคียงข้างแจ็คสันหวัง เป็นศิลปินไทยอีกหนึ่งคน ที่ขึ้นเวทีระดับโลกสร้างความภูมิใจให้คนไทยอีกคนแล้วสำหรับ Milli ดนุภา คณาธีรกุล แรปเปอร์สาวชาวไทย ที่ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาศิลปินเกาหลีเริ่มรู้จักมากขึ้น หลังจากได้ร่วมงานกับชางบินจากวง Stray Kids ในเพลง Mirror Mirror จนเพลงเข้าไปติดชาร์ตบิลบอร์ดและล่าสุดอย่างหนุ่มแจ็คสันหวังจากวง ก็อตเซเว่น ก็เพิ่งกดติดตามเธอในอินสตาแกรมล่าสุดโพสต์ภาพโปสเตอร์โปรโมทศิลปินเอเชียผู้เคยร่วมงานกับค่าย เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ Rising ที่จะได้ขึ้นเวทีหลักของเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง Coachella โดยมีศิลปินดังทั้งแจ็คสันหวัง อุทาดะ ฮิคารุ ดิสไบอัน นิกกี้ วอร์เรนฮิล รวมถึง ซี แอล โดย Milli มีกำหนดจะขึ้นแสดงบนเวทีหลักในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ ส่วนชาวไทยก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดการแสดงนี้ได้ผ่านทาง YouTube เลยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ